เอาละครับ พาชมทีเด็ดเมือง กาฬสินธุ์นะครับ แม่นปะเอ้ยเมืองอุดรนะฮะไม่ใช่กาฬสินธุ์ครับคันนี้
ดวงใจเบียนบินยามเครื่องบินบุฟ้าตั้งเงาเกิดหอดเด้งพ่อแม่สองเท่าคือทอดผู้บ่าว หาน้อง เด้อ
อ่ะเบาๆไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูก่อนนะครับ อันนี้กลางหน้าจาก BOTH Audio Technic นะครับ กลางแหลมนะฮะเสียงเบสด้วยนะครับ
ยามท้อแท้อ่อนแอแต่บ่ท้อถอยเก็บเงิน ร้อย
Power Amp เบสเป็นทีมออดิโอครับ
เอามาเรียนย้อนความจนมาสู้ทน
โอ้ มันยังแห้งกว่าโยนหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องลดลงอีก อีกก่อน เสียงกลาง เอาสองสองแค่แน่นบนว่าได้ใส่เห็นว่า สองแค่แน่นบนทั้งบน
ใช่ครับ ตัวแหลมหลัง
ตัวแหลมหลัง
แม่ครับ
เอ๊ะ
โอ้บอกกล้าพลังเฮโย โลมาเฮโยที่จำแต่โมยอดอายน้องอยู่เกาหลีแต่หัวใจน้องอยู่ไทยนอไทยหลายจากไปไม่เคยลืมไป
อ่ะบาดนี้เขาสิต่ำขึ้นได้บาดนี้
หลายเดือนน้องนี้สิขึ้นไปก็ให้ส่งเงินฮอดเติมพลังแรงใจหาดอกในเด้ออย่าเฝ้าไปเมียผู้ใหม่เกิดการอยากได้กับไปที่เอ็มไทย แต่แต่ใจยังไกลแต่แต่ใจยังไกลไปอยู่ทั้งใดบ่เชื่อบ้านเฮานอนที่นอนนอนบ่ไฟอยู่บ้านบ้านไฟอยู่บ้านอยู่บ้านเงินการแอวสีเสาหาเอาแดงมาหาอยู่บ้านของเกิดสู่เงินอยู่เกาหลีใต้สีกาบกันไทยไปหาเจ้า ไปหาเจ้า
อันนี้มันเปรตกำแพงครับ
ขอเสียงพี่น้องบ้านเฮาแน่ค่ะ เสียงกาเว้าเว้า ใจ หอนปวดร้าวในตัวพระอาทิตย์ส่องกันแดงแดงตัวน้อง
ได้ปะ
ในสัญญา สัญญา
เรารักสีผมของเรา แล้วก็ไม่กลัวผมเสีย Garnier Color Naturals ด้วยน้ำมันสกัดธรรมชาติสิบเท่า
โอ้ ย
สีผมดูสวยเด่นชัดติดทนถึง สิบสัปดาห์
เอาโอเค
ปิดผมขาวถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมหกเฉดสีสุดฮิต
สุดยอดครับลำนี้สุดยอดเลย